วันนี้เราจะมา สาธิตแล้วก็แนะนำ การติดตั้งศูนย์ลงไปบนปืน Glock นะครับ ศูนย์ที่เราจะติดตั้งวันนี้เป็นศูนย์ ของยี่ห้อ Truglo รุ่น TFO ก็คือ เป็นศูนย์ fiber optic แล้วก็ night sight ในตัวเดียวกัน fiber optic เอาไว้ใช้แสงภายนอกของแสงอาทิตย์แสงเวลากลางวันเนี่ยฮะขับ fiber optic เพื่อที่จะ ทำให้เราเห็นศูนย์ในเวลากลางวันได้ชัดเจน แล้วพอ ตกกลางคืนก็จะมี ตัวทริเทียมในตัวศูนย์ ของศูนย์ TFO เนี่ยครับก็จะขับ แสงออกมาผ่านแท่ง fiber optic ทำให้เราสามารถใช้ fiber optic ได้ทั้งกลางวันกลางคืน วันนี้ จะติด ศูนย์โดยใช้เครื่องปรับศูนย์ของยี่ห้อ MGW นะครับ รุ่นนี้จะเป็นMGW ตัวนี้จะเป็น รุ่นที่เอาไว้ใช้กับปืน Glock โดยเฉพาะนะครับ สามารถใช้ติดตั้งศูนย์ ของ Truglo ก็ได้ หรือว่าศูนย์เดิมเอาไว้ใช้ปรับซ้ายขวา ก็ได้เหมือนกันครับ เป็นศูนย์ที่ออกแบบมา ล็อกสไลด์ ได้แน่นหนานะครับ เดี๋ยวจะ ค่อยๆสาธิตให้ดูนะครับว่า หลักการทำงานยังไงครับปืนกระบอกนี้ศูนย์เดิมเป็น Truglo เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่น fiber optic ธรรมดาไม่ใช่ night sight นะครับ เจ้าของปืนอยากเปลี่ยนเป็น night sight ก็เลยต้องทำการถอดออกทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังครับผม สำหรับศูนย์หลังเนี่ยจะล็อกด้วยหกเหลี่ยมตรงกลางหนึ่งตัว ก่อนที่เราจะทำการ ปรับศูนย์ เราก็อาจจะใช้ปากกา mark ไว้นะครับ ปากกา mark center ของเดิมไว้ ปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับคร่าวๆนิดเดียว พอให้เป็นจุดที่เราจะพอสังเกตได้ ว่าตรงไหนคือ จุดกลาง เวลาเราเปลี่ยนศูนย์ตัวใหม่เข้ามาเนี่ย เราก็จะได้ ทำให้มันเท่ากับศูนย์เดิมออกนะครับ คลายหกเหลี่ยมออก สักนิดหน่อยจนรู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับ มันไม่ติดไม่ได้ยึดติดแล้ว เรา ตัวปรับศูนย์เนี่ย ตรงนี้ตอนนี้เราต้องปรับให้มันมาอยู่ตรงกลางครับ เสียบสไลด์เข้าไปในร่องนี้ ครับ เสร็จแล้วทำการล็อก โดยที่ตัวรับแรงคือตรงช่วงที่เป็นหางเหี่ยวให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางครับ มันจะได้ กินแรงเท่าๆกัน แล้วก็จะได้เบามือ ครับ การล็อกตรงนี้ให้สไลด์อยู่กับที่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ถอดออกนะครับถอดจาก เราจะดันออกจากทางด้านซ้ายมาทางด้านขวานะครับ ก็ หมุน หมุนไปเรื่อยๆครับหมุนค่อยๆหมุนนะครับ สำหรับศูนย์บางตัว ตอนขณะใส่เนี่ยถ้าแน่นเกินไปเนี่ย อาจจะต้องใช้ตะไบตกแต่ง ร่องให้มัน แคบนิดนึงเพื่อที่จะได้ เข้าได้สะดวกเพราะว่าถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยมันการปรับศูนย์อะไรพวกนี้มันก็ยากครับอาจจะต้องตกแต่งที่ตัวศูนย์นิดนึงนะครับสำหรับบางกระบอกซึ่ง เราจะรู้ว่ามันต้องตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็คือต้องลองทดลองใส่ดูก่อนนะครับ คือถ้าใส่เข้าไปแล้ว มันฝืด เราก็ ต้องถอดออกมา ทำความสะอาดแล้วก็ ตกแต่งร่องข้างในให้มัน เล็กลงนิดนึงด้วยตะไบครับ ก็ไม่มากครับ ตัวศูนย์นี่ก็จะมีศูนย์หน้ามาพร้อมน็อต ยึดนะครับศูนย์หลังนะครับส่วนในแพ็ค ข้างในอีกทีหนึ่งเนี่ย ของ Truglo ก็จะมีหกเหลี่ยมเอาไว้ขันศูนย์มาให้ด้วยนะครับ เราจะใช้ตอนที่ ล็อกเข้าไปครับ อันนี้เราจะเช็คดูว่าก่อนใส่เนี่ยเราก็เช็คดูว่าน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยไม่ได้ยื่นโผล่ออกมา มากเกินไปเพื่อที่เวลาใส่จะได้ใส่ง่าย ครับ ลองใส่ดูคร่าวๆก่อนนิดนึง สไลด์เข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ด้วยเครื่องเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าแน่นไปเราต้องถอดออกเพื่อที่จะใส่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ถือว่าใส่ไม่ยาก เพราะว่าสามารถหมุนได้สบายมือถ้าเกิดว่าตัวที่ใส่ยากจะแน่นมากครับจะหมุนไม่ไปเลยต้องถอย ออกมาตกแต่งครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค เราหมุนจนร่องศูนย์หลัง ตรงกับที่เรามาร์กไว้เมื่อสักครู่หนึ่งก่อนถอดจะทำให้ เข้ากับศูนย์เดิม ไม่ต้องมานั่งปรับซ้ายขวาอีก วงแล้วเราขายออก ครับ พอขายแล้วทีนี้ก็ นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อก ด้วยหกเหลี่ยม เป็นอันเสร็จพิธี ของการใส่ศูนย์หลังนะครับ เหลือแต่ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าเนี่ย ของ Glock เนี่ย อาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่จะใช้ก็จะเป็นหกเหลี่ยม เป็นหกเหลี่ยม ตรงกับตัวนี้พอดีครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมพอดี ครอบเข้าไปแล้วก็ขันออกมานะฮะ เราคลายตัวของใหม่ก่อน รอเตรียมไว้ ศูนย์หน้านี่ก่อนตอนยึดน็อตเนี่ยควรจะ ล็อกด้วย กาวล็อก ควรยึดด้วยกาวล็อกด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสคลายตัวได้ ทีนี้ตัวนี้จะแน่นนิดนึง อาจจะต้องตอกออก ก็ต้องหา แกนที่มัน เล็ก นะครับ ไม่ได้เอาค้อนมา ต้องแสวงเครื่อง โอเค ศูนย์เดิมออกมาแล้ว เราก็เก็บ เข้าที่ ตัวใหม่ ตัวศูนย์จะเป็นรูปไข่เหมือนกันครับ วางลงไป กดให้แน่น บางตัวอาจจะต้องใช้ ด้ามไขควงที่เป็นพลาสติกเคาะเข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะให้สนิท ตัวนี้ก็ใส่ได้ไม่ยากเท่าไหร่เหมือนกันครับ ถึงเวลาใส่ศูนย์หน้าก็แต้ม กาวไว้นิดหน่อยก็พอนะครับ พวกกาวล็อกเกลียวพวกนี้ ใช้ไม่เยอะครับ มัน กันเกลียวคลายตัว ครับ ก็ หลังจากแต้มแล้วก็ขันเข้าไป ขันพอตึงมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกลียวมัน เป็นเกลียวขนาดไม่ใหญ่ รับแรงบิดได้ไม่มาก ขันพอตึงมือนิดนึงแล้วก็ มันจะมีกาวช่วย อยู่ หลังจากนั้นเราก็จะดู ดูช่วงนี้นิดหน่อยช่วงศูนย์ว่ามันเอียง มันอะไรพวกนี้เปล่าครับ ขันคร่าวๆนิดนึงแล้วเรามาดูตรงนี้นิดนึง เล็งดูตรงดี ใช้ได้แล้วก็ ก่อนที่จะไปยิงก็ทิ้งให้กาวเซตตัวสักประมาณ12ชั่วโมง ถึงจะเอาไปใช้งานนะครับ สำหรับปืน Glock นะครับ เครื่องมือตัวนี้ทำให้เรา เปลี่ยนศูนย์หรือปรับศูนย์ได้สะดวกง่ายดายขึ้นเยอะไม่ต้อง ใช้ค้อนหรือใช้อะไรเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ศูนย์หลังเนี่ยเราจะเปลี่ยนขยับซ้ายขวาหรือว่าจะถอดออกอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้สะดวกครับผม ส่วนตัวศูนย์ TFO ก็ คุณสมบัติมัน อเนกประสงค์อยู่แล้วครับ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนก็เป็นศูนย์ที่น่าลองเลือกใช้โดยเฉพาะสำหรับ ผู้ที่สายตา เริ่มเปลี่ยนหรือว่าอะไรพวกนี้ศูนย์ TFO ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับทำให้ มองศูนย์ได้เร็วแล้วก็ชัดเจนมากกว่าศูนย์เงาดำ ธรรมดาครับ